สวัสดีเช้าวันพุธค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนแบบฝึกหัดในหน้าที่ 5 กันนะคะ ในเรื่องของอวัยวะภายนอกนะคะสำหรับในเรื่องของอวัยวะภายนอกนะคะ ในตัวของเราร่างกายของเราซึ่งเรียกว่า body นะคะ body แปลว่าร่างกายนะคะ ในร่างกายของคนเรานั้นก็มีส่วนประกอบต่างๆ อยู่มากมายเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบส่วนที่ 1 กันค่ะ face ใบหน้า เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ face ใบหน้า อ้าว ตรงไหนคือใบหน้าคะเด็กๆ ส่วนนี้ใช่ไหมคะที่ใบหน้าของเราจะมีตา มีหู มีจมูก แล้วก็มีปากด้วยนะคะ ต่อไปอวัยวะส่วนที่2คือ แขน ภาษาอังกฤษอ่านว่า arm arm แขน อ้าว แขนอยู่ส่วนไหนคะเด็กๆลองดูสิคะ ส่วนนี้ใช่ไหมคะ แขนมีทั้งสองข้างเลยนะคะ ต่อไป มือ hand มือ hand มือ มาดูสิคะ มืออยู่ส่วนไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ มือมีหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ ต่อไป เท้า foot เท้า foot เท้า เท้าอยู่ส่วนไหนคะ อ้าว นี่เองนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเท้านะคะ มีทั้งสองข้างเลยเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ศีรษะ ส่วนนี้ใช่ไหมคะ ศีรษะ ศีรษะก็คือหัวของเรานั่นเองนะคะ head ศีรษะ head ศีรษะ อวัยวะส่วนต่อไปนะคะ คอ neck คอ neck คอ คออยู่ตรงไหนคะ ส่วนนี้นั่นเองนะคะ คอของเรานะคะ ต่อไป body ลำตัว body ลำตัว ส่วนลำตัวของเรานะคะ ก็เป็นส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนลำตัวนะคะ ตั้งแต่หน้าอกลงมา ส่วนนี้นะคะ เราเรียกว่าลำตัวของเรานะคะ ต่อไปสุดท้าย leg ขา leg ขา อ้าว ไหนส่วนขาคะ ส่วนนี้ใช่ไหมคะ ส่วนที่ต่อจากลำตัวลงมาจนถึงเท้านะคะ ส่วนนี้เราเรียกว่าขา มีทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งข้างซ้ายข้างขวานะคะ อ้าว ทีนี้นะคะ จากรูปภาพที่เราดูในเรื่องของอวัยวะในร่างกายหรือ body ของเรานะคะ คำสั่งให้เด็กๆนะคะ โยงอวัยวะที่สัมพันธ์กับอะไรคะ รูปภาพและคำที่เขากำหนดมาให้นะคะ อ้าว เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะคะ ใบหน้า face ใบหน้าอยู่ส่วนไหนคะเด็กๆเมื่อกี้เราดูไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วนนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงจุดตรงนี้นะคะ สีดำให้เด็กๆโยงมาหาในส่วนของใบหน้าก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่2 แขนหรือ arm arm แขนนะคะอ้าวเด็กๆโยงมาหา รูปแขนเลยนะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้นั่นเองนะคะ arm แขนนะคะ ต่อไป hand มือ เอ๊ะมืออยู่ตรงไหนคะ นี่ใช่ไหมคะเราก็โยงจากจุดไปหาที่รูปของ มือนะคะ ต่อไป ฟุตเท้า เอ๊ะเท้าอยู่ไหนคะ เราเรียนไปแล้วตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็โยงเส้นจากคำศัพท์นะคะ ฟุตเท้ามาหารูปภาพ เท้านั่นเองนะคะเอาฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราข้ามมาดูอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะ head ศีรษะ เอ๊ะศีรษะอยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้นั่นเองใช่ไหมคะ เราก็โยงจากจุดนะคะ จุดสีดำตรงนี้นะคะ ในข้อศีรษะหรือหัวของเรานะคะ โยงไปหารูปภาพเลยนะคะ ส่วนนี้นะคะหัว นะคะ ต่อไป neck คอ เอ๊ะคออยู่ไหนคะ นี่ใช่ไหมคะเราก็โยงรูปภาพนะคะ คำศัพท์คำว่าคอไปหารูปคอเลยค่ะ ต่อไป body ลำตัวนะคะ เอ๊ะลำตัวตรงไหนเอ่ยส่วนกลางของลำตัวของเราเลยนะคะ ตรงนี้ โยงไปหานะคะ และสุดท้าย leg ขา ขาอยู่ตรงไหนคะ ข้างล่างนี่เองนะคะเอาโยงมาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราโยงเส้นนะคะ รูปภาพกับคำนะคะ ระหว่างนะคะคำที่เป็นอะไรคะ ร่างกายของเรากับรูปภาพนะคะ เด็กๆก็ได้ทราบแล้วนะคะ หลังจากที่เด็กๆโยงเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมหัดอ่านกันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ face ใบหน้า face ใบหน้า คำที่สองนะคะ arm แขน arm แขน ต่อไปนะคะ hand มือ hand มือ คำต่อไปนะคะ foot เท้า foot เท้า ข้ามมาฝั่งนี้มั่งค่ะ head ศีรษะ Head ศีรษะ Neck คอ Neck คอ Body ลำตัว Body ลำตัว และสุดท้ายนะคะ Leg ขา Leg ขาสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ 4 นะคะ หน้านี้นะคะ ซึ่งคุณครูมีคลิปวิดีโอที่ทำไว้ให้เด็กๆดูเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ การพิมพ์ภาพจากนิ้วมือของเรานะคะ ให้เป็นรูปตัวของเราร่างกายหรือ body นั่นเองนะคะ และหน้าที่ 5 นะคะ แบบฝึกหัดโยงเส้นนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะ ให้เก็บรวบรวมเอาไว้และเดี๋ยวเรามาส่งกันที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ